สวัสดีครับ วันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์68 นะครับ เรื่อง Geographic Risk แน่นอนแล้วครับ ทรัมป์เขาแสดงความเป็นอำนาจจริง ๆ มติของ UN ก็สนับสนุนรัสเซียว่าไม่ผิดทำให้ยุโรปคือนาโต้แย่นะครับ เพราะสหรัฐจะถอนออกจากนาโต้และไปร่วมมือกับรัสเซียกับเกาหลีเหนือ สิ่งที่สมัยแรกที่ทรัมป์พยายามทำเพื่อจะหยุดยั้งเกาหลีเหนือมาพัฒนาไม่ต้องไปทดสอบ นิวเคลียร์แล้วก็อาวุธสงครามเยอะแยะ นี่คือสิ่งที่ทรัมป์ต้องการ จากนั้นเราก็มาดูเรื่องของ tariff sanction นี่คือสงครามการค้า สงครามการค้านั้นจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นในสิ่งที่ยุโรปนาโตจะต้องพึ่งตนเอง พึ่งงบประมาณเพิ่มขึ้นมาเป็น 5%อเมริกาถึงจะกระโดดเข้ามา นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด รัสเซียเป็นผู้ชนะ และข้อตกลงเซ็นสัญญาต่างๆ ไม่ sanction ขายน้ำมันได้เต็มที่ เพื่อจะพัฒนาขุดเจาะน้ำมัน shale oil และก็แก๊สออกมาเต็มที่เพื่อขายให้ยุโรปและก็ทั่วโลก เป็นผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง 3 มหาอำนาจนะครับ รัสเซีย อเมริกา แล้วก็ซาอุดิอาระเบีย เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ และผู้ที่ใช้มากที่สุดก็คืออินเดียกับจีนก็จะได้ซื้อไปมาขายคล่อง จะราคาโดยที่น้ำมัน oil ของอเมริกาบริษัทใหญ่ๆ เตรียมที่จะสำรวจแล้วครับ ในปีหน้าจะเหลือ 60 เหรียญต่อบาร์เรลอย่างที่ผมพูดมาตลอด มันมีความชัดเจน แล้วก็แก๊สก็ลงมาต่ำ2เหรียญ3เหรียญเพื่อจะอะไรกระตุ้นเศรษฐกิจ และไม่ต้องเจอปัญหาเงินเฟ้อ เฟดจะได้มีโอกาสลดดอกเบี้ยได้ แล้วค่อยมาดูเรื่อง tariff ต่างๆ สิ่งที่ทำได้ขึ้นไปไม่ว่าเหล็กอลูมิเนียม 25%สั่งซื้อเข้ามาตั้งแต่เดือนมีนา ก็มีผลกระทบกับภาคผลิตแน่นอนต้นทุนแพงขึ้น 3%ถึง 10%ชัดเจนครับทำให้สินค้าบริโภคต่างๆ ของอเมริการู้สึก ชะลอตัว PMI อะไรต่ออะไรลดลงในภาคบริการต่ำกว่า 50 แล้ว ในด้านที่จะภาคผลิตยังสูงอยู่แต่ต้นทุนก็แพงขึ้นทำให้รู้สึกว่า ชนอเมริกันนั้นต้องซื้อของแพงทำให้แสดงชัดเจนว่าครับเมื่อวานตลาดรถยนต์ถึงได้ short equity short bond short ดอลลาร์ short ทองคำเข้าสู่สกุลของ bond bond ถึงได้แรลลี่กลับขึ้นมา ทุกคนเก็บกลับเข้าไปใหม่ นี่คือภาพมอนิเตอร์ครับ 10 ปีเหลือ 4.3 เท่านั้นเองจาก 4.5 เห็นชัดเจนนะครับ ฟันก็คือ low trade เท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก กลับมาดู emerging market ในผลกระทบต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นจากนี้ เพราะเรื่อง tariff เรื่องชิป supply chain เข้มข้น สกัดกั้นจีนต่อไปเรื่องของเพราะกลัวเรื่องจีนจะพัฒนา AI jump เร็วมาก และอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ใหญ่คือ component ที่มีความถนัดของ Amazon Microsoft ทั้งหลาย จะต้องเจอคู่แข่งอย่างจีน นี่คือภาพมอนิเตอร์ของ sector ของเกี่ยวกับ Semiconductor Chip Supply Chain แล้วก็ AI แล้วก็คอมพิวเตอร์ทุกอย่าง เพราะจีนพัฒนาเร็วในสิ่งที่อเมริกานั้นกลัว ทุกคนถึงได้พยายามจับมือกับอินเดีย ที่จะต้อง ต่อสู้กับจีน ขณะเดียวจับมือกับรัสเซียเพื่อผลิตน้ำมันออกมาลดต้นทุน แล้วก็ควบคุมต่างๆหลายอย่าง ในการก่อสงครามไม่ให้เกิดขึ้น ยกเลิก aid ของสหรัฐออกหมดทุกอย่าง นี่คือภาพมอนิเตอร์ เพื่อจะฝากฝังตระกูลทรัมป์ในอนาคตหลังจาก step down ในไตรเทอม2นี้ของเอาเรื่องทรัมป์ชัดเจนครับ เขาเผื่อของทั้งลูกสาวและลูกชายที่จะเป็นสสและก็สวในอนาคต นี่คือภาพมอนิเตอร์ของเชิงการเมืองของอเมริกานะ มีผลกระทบทั่วโลก ยุโรปเองนั้นแตก ขวาจัดกลับมาใหม่ ซ้ายจัดนั้นก็ไม่มีขนาด neutral ทั้งหลาย เห็นชัดเจนในเรื่องของเลือกตั้งเยอรมันเช่นเดียวกันนะครับ และอังกฤษก็ได้เกิดขึ้นละ ต่อไปในภาคยุโรปอื่นๆ กลับมาดูและ asset allocation ให้ดีนะครับ monitor เลยกัน globalization ภาพรวมของ tariff นั้นมีผลกระทบอย่างไร บีบให้ Central Bank ต่างๆ จะต้องลดดอกเบี้ย รวมทั้งประเทศไทยเองกนผมเชื่อว่าสุดท้ายก็ต้องรีบเร่งลดดอกเบี้ยในเทอม Q1 ต่อด้วย Q2 เป็นอย่างช้าแล้วครับ 0.25 และจำให้sector ที่จะแกร่ง สูงขึ้นได้ ก็คือกลุ่มของ Banking Financial แล้วก็กลุ่มของโรงไฟฟ้า แล้วก็กลุ่มของ Data Center Cloud Center แต่ที่ถูกถล่มขายออกมาคือกองทุนต่างประเทศ Short Selling แล้วก็กองทุน LTF ยังขายอยู่เพราะขาดความเชื่อมั่น ก็เป็นแรงขายจากอะไรครับ แน่นอนครับ กลุ่ม Banking กลุ่มของปูนใหญ่ กลุ่มของโรงพยาบาล BH BDMS แล้วก็กลุ่มของ Data Center Cloud Center คือ Advanced แล้วก็กลุ่มแน่นอนของโรงไฟฟ้า และชัดเจนก็คือกลุ่มของตระกูล CP เพราะ CPO นั้นยังไม่มีความชัดเจนเรื่อง 7-Eleven ของญี่ปุ่น ยังไงญี่ปุ่นก็ต้องขอความช่วยเหลือ นี่คือภาพมอนิเตอร์ยังไม่ได้discount ข่าวมากนัก ก็เลยมีการ short selling แต่เป็นจังหวะนะครับ ใกล้bottom แล้วล่ะครับ 1,140 จุดถึง 1,200 จุด ตลาดหุ้นตกลงมาถึง 220 จุดก็คือเกือบ 30%เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาก็เป็น opportunity นะครับ ใครที่เป็นฐานเย็นก็เก็บหุ้นเข้าพอร์ตนะครับ เป็นจังหวะเก็บเป็น call port ได้เลยอย่างน้อย 5 ปี upside gain ไม่ต่ำกว่า 30%เช่นเดียวกัน คือกลับไปที่ 1,500 จุดถึง 1,600 จุด เป็นอย่างช้าในต้นปีหน้า นี่คือภาพมอนิเตอร์ เพราะยังไงซะ share buyback cover short ของบริษัท banking ของ Insurance แล้วก็ของกลุ่มแน่นอนครับกลุ่มโรงพยาบาลที่มีฐานเงินสดเยอะๆ ไม่ได้จ่ายปันผลมากยังมีเงินสด เก็บหุ้นเข้าพอร์ต ก็คือ share buyback แล้วสุดท้ายต้อง cover short position โดยกองทุนต่างประเทศอยู่ดีแล้วครับในครึ่งปีหลัง แล้วก็ LTF Fund ที่จะ โปรโมทออกมาโดยรัฐบาลชุดนี้เพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการยุบสภาเลือกตั้งอย่างเร็วที่สุดคือกลางปีหน้า นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ เลือกลงทุนให้ดีครับ ยังยืนยันว่าเป็น opportunity banking โรงไฟฟ้า กลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มของ Mobile Data Center Cloud Center คือ Advanced กับ Tool แล้วกลุ่มสุดท้าย Supply Chain Semiconductor ที่จะมีความต้องการสูงมากในธุรกิจ AI ในอนาคต ก็คือการพัฒนาเร่งพัฒนาโมเดล AI Chip Supply Chain นี่คือธุรกิจการส่งออกก็คือ Delta Qualcomm HANA KCE ซึ่ง HANA ร่วมกับปตทอยู่แล้ว จะผลิตชิปต้นน้ำออกมาในต้นปี 270 นั้น นี่คือภาพมอนิเตอร์อีก 2 ปีข้างหน้าเท่านั้นเองเป็น opportunity นะครับ เลือกลงทุนขณะที่เขากำลัง short อยู่ และกำลังที่ LTF กำลังขายลงมาอยู่นั้น เป็นโอกาสสุดท้ายของกองทุน private wealth private fund และก็ equity ทั้งหมดที่ถูกลงมาก็เป็นจังหวะผู้ที่มีเงินทุนเยอะๆ ซื้อหุ้นเข้าพอร์ตครับ เพราะฝากแบงก์ก็ไม่ได้ดอกอยู่ดี เลือกการลงทุนครับ สิ้นปี first half น่าจะเห็น Q สิ้น Q2 ทะลุ 1,400 จุด และดูสิ้นปียังไงซะเงินทุนไหลบ่าและ cover short position ในอีก 3 เดือน 6 เดือนข้างหน้า ก็จะเห็น Set Index สิ้นปีที่ 1,500 1,550 จุด ด้วย sector ที่ผมกล่าวมาแล้ว สวัสดีครับ